โอเคครับ เดี๋ยวเราลองตีนานี้ดูนะครับ อ่า น่ามีตัวนะครับ ใช้เป็นกบยางศรพิษ ตรงนี้มันเป็นช่องนะครับเนี่ยช่องน้ำไหลอะโอ้โห กัดพิษ อุ้ย โอ้ มีตัวครับ มีตัว แต่กัดผิด โอ้โห อืม เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เฮ้ย โอ้โห อืมโดน ทีแรกกัดผิด โอ้ไซส์สวย ว้าว กัดกบยางศรพิษนะครับ ขึ้นก่อน นี่ ปลาช่อนไซส์อ้วนเลยครับ กัดกบยางศรพิษนะครับ นี่ กัดเข้าไปเต็มปากอายะเลยครับ นี่กบยางศรพิษนะครับ ก็ฝากผลงานด้วยนะครับ อ่า ตรงนี้เป็นนานะครับ ก็ตีเลาะๆเลาะๆตรงนี้มันเป็นเวิ้งๆนะครับเนี่ย ก็ลองตีเลาะๆดูรู้เรื่องเลย กบยางศรพิษครับ สุดยอดมากครับผม